สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในปีนี้ต้องบอกเลยครับว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ต้องคึกคักและมีสีสันเป็นพิเศษก็เพราะว่า มีสาววอลเลย์บอลหญิงไทยไปเล่นกันที่นั่นถึง 3 คน ก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่ามีใครกันบ้าง ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สร้างปรากฏการณ์ในช่วงเวลาสำคัญนี้ โดยที่สื่อเกาหลีใต้หลายสำนักได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นักกีฬาสาวไทยมีอิทธิพล หรือมีซอฟต์พาวเวอร์ต่อแฟนวอลเลย์บอลของพวกเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แฟนๆที่ติดตามในประเทศไทย แต่ยังมีแฟนคลับของพวกเขามาคอยติดตามเชียร์ในสนาม ซึ่งถือเป็นเรื่องที่อาจไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่เพียงแค่นั้น สาวๆของเรายังทำให้วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้มีหลายสิ่งเกิดขึ้นก็คือ ไม่ว่าแฟนเพจ Facebook หรือไลฟ์สดวอลเลย์บอล ถ้าหากมีนักกีฬาสาวไทยลงแข่งขัน ก็จะมียอดผู้ชมสูงมากเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีคอมเมนต์ภาษาไทย เจาะทะลุทะลวงไปทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าสาวนักตบของเราอย่างสองวิภาวีหรือโมเมธนัชชา จะไม่ติดใน top list รายชื่อผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด แต่พวกเราก็รู้กันดีว่านักวอลเลย์บอลของเรานั้น เรียกได้ว่ามีความสามารถกันหลายด้าน ที่จะคอยช่วย support เพื่อนในทีมอยู่เสมอ และล่าสุดเป็นเกมสุดมันที่ทีม IBK ของชมพู่พรพรรณทำคะแนนปัดเอาชนะทีมไฮพาสของโมเมธนชา น้องสาวเพื่อนร่วมชาติที่ได้ไปก่อนถึง 2 เซตแรก แต่สุดท้ายแล้วทีมของโมเมก็พ่ายทีมของชมพู่ไป 3-2 เซต ซึ่งถือว่าเป็นเกมแรกที่ IBK คว้าชัยชนะในลีกนี้อีกด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านั้น คิมโฮซุนเฮดโค้ชของ IBK Altos เคยบอกว่าชมพู่พรพรรณมีการเซต speed บอลที่เร็วมาก จนเพื่อนๆ ตามการจ่ายบอลของชมพู่ไม่ทัน ซึ่งพรพรรณก็คงยอมรับความผิดพลาด เพราะว่าเธอติดมาจากทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับ อีกอย่างชมพู่ก็มาร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่นาน ซึ่งในตำแหน่งนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่าชมพู่เคยผ่านเกมต่างๆมามากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งเธอเคยบอกว่า การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมให้ดีที่สุด อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนกันเลยทีเดียว ก็จะสามารถเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นนั่นเอง และมีสิ่งหนึ่งที่น่ายินดีและภาคภูมิใจแทนสาววอลเลย์บอลหญิงไทยทุกคนก็คือ ความน่ารักของแฟนคลับที่คอยติดตามชม ติดตามเชียร์ทั้งทางบ้าน และคอยเชียร์กันติดขอบสนาม แถมยังมีรางวัลมาให้อีกด้วย เห็นแล้วก็ดีใจแทนนักกีฬาของเราทุกคนที่มีแฟนคลับที่น่ารักกันมากขนาดนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ